เราไปกันที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนในช่วงของหน้าฝนนะฮะ เฝ้าระวังลูกน้ำยุงลายนะครับทำให้เสี่ยงป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกครับ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนนะครับว่าช่วงหน้าฝนนี้อาจมีน้ำขังตามภาชนะหรือวัสดุต่างๆซึ่งจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายทำให้เสี่ยงป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตามภาชนะหรือวัสดุต่างๆบริเวณรอบตัวบ้านที่มีน้ำท่วมขังหลังจากฝนตกโดยถือโอกาสช่วงที่ต้องหยุดอยู่บ้านนะครับเนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิด -19 สำรวจแหล่งน้ำขังที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายพร้อมแนะประชาชนนะครับเก็บกวาดเก็บขยะเก็บน้ำตามมาตรการปราบยุงลาย3เก็บป้องกัน3โรคครับ
มาดูสถานการณ์โรคไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 21 กรกฎาคม 2564 นะคะ พบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกจำนวน 5,423 ราย เสียชีวิต 5 รายค่ะ โดยอายุที่พบมากที่สุดก็คืออายุ 15-24 ปี รองลงมาก็คืออายุ 10-14 ปี และ 25-35 ปีตามลำดับค่ะ ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับการป้องกันโรคติดต่อลูกน้ำยุงลายนั้นนะคะ ก็ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการ 3 เก็บป้องกัน 3 โรค ก็คือ 1 ค่ะ เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง ไม่มีบริเวณอับทึบให้ยุงลายไปเกาะพักค่ะ 2 ค่ะ เก็บขยะที่อยู่รอบๆบ้าน เก็บเศษภาชนะที่ต้องการทิ้งเอาไว้ในถุงดำ มัดปิดปากถุงให้มิดชิด แล้วก็ไปทิ้งขยะนะคะ เพื่อไม่ให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง 3 ค่ะ เก็บน้ำ เก็บภาชนะที่ใส่น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ปิดฝาให้มิดชิด ล้างคว่ำภาชนะที่ไม่ใช้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำในกระถางหรือแจกันทุกสัปดาห์ ใส่ทรายกำจัดลูกน้ำ หรือปล่อยปลากินลูกน้ำในภาชนะที่ปิดฝาไม่ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลงไปวางไข่ ซึ่งก็จะสามารถป้องกันได้ 3 โรคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า แล้วก็โรคปวดข้อยุงลาย หรือว่าโรคชิคุนกุนยาค่ะ
หากประชาชนมีอาการป่วยนะครับไม่ว่าจะมีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอหายใจเหนื่อยหอบเบื่ออาหารปวดท้อง ซึ่งอาจเป็นการเจ็บป่วยร่วมกันระหว่างไข้เลือดออกกับโรคโควิด -19 นะครับทำให้มีอาการทรุดหนักมากและก็รวดเร็วได้ดังนั้นหากมีอาการสงสัยดังกล่าวควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจแล้วก็วินิจฉัยแยกโรคให้ชัดเจนจะได้รับการรักษาที่เหมาะสมต่อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ครับ